เอวาดูที่น่ะใครซิ่งรถมา
ไอ้ยะ
ไหนดูสิ
ไอ้ยะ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 
โอ้โหนี่ใส่เสื้อโก้เลยเว้ยเสื้อเหลืองเลยเว้ย
เกมที่
ยกล้อหน่อยยกล้อหน่อย
เนี่ยเนี่ยนั่นกับปูนะ
อะไร
เนี่ยมีคลิปเนี่ย มันนั่นมัน
อ๋อกินมาจากป้อมนั่นแหละ
ไม่ได้นี่ตวงไงนี่ไงตวงเก็บเลย
ป้อมมาเก่าทุกวันแหละ เก็บไหนทิ้งแม่ง นี่
เก็บไปสิไอ้ห่า
โอ้โหไม่มีพิรุษ
นี่ไปด่าได้
อยากได้ยานะคลิปหนึ่งบาทอะเอ้ยเอวานางฟ้ามา
น้ำ
นางฟ้ามา เอาปล่อยเดินไปหาแม่เทไปไหม
เรื่องกับน้ำเต็มตัว
ก็เลยกดน้ำไงก็กดน้ำเล่นไง
ต้องขย่งเลยนะขย่งขาลอยเลยขาสุดเลย
ไป
นะ
ดูสิน่ะแม่เห็นไหมเนี่ยนอนกินนมทุกวันน่ะจำได้ไหมเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาเดินมา
อะไรลูกตัวนี้สวยเลยนะตัวนี้สวย
แม่ด่านั้นมาปะเนี่ย
สวยเอา
ไปแม่ด่าแม่อยู่อีกแก
ที่ซื้อขนมมา
น่าเดี๋ยว
อืมที่ซื้อขนมมา
ไปมา
ไม่
แม่จะอาบน้ำให้นะวันนี้นะ
จับผมเมื่อเช้าตอนเย็นก็ไม่
ตอนเช้าปล่อยระเบิดออกมาจน
ตอนเช้าดีกว่าโอ้โหแหม
อะไรเอาอะไรชอบไปแค่เนี่ยกุญแจ
ชอบจริงๆอืมเออให้ด็อกเตอร์เอวาด็อกเตอร์ปันธพรอ่ะ
ชอบกุญแจชอบรีโมท โอ้โห อัปเตอร์บรรณพรเลยเหรอ
อ่าด็อกเตอร์ปันธพรลูกอ่าด็อกเตอร์
โอ้โหโก้เลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เอาไปกินเลย
ได้ขนมมาด้วยนะ
เออให้ฟ้าเลยอ่ะไปไปไป
ล้มไหมไม่ไม่ล้ม
เก่งตัวอยู่
ใช้ได้ใช้ได้ วิชากล้าแก่ง
อ่ะไปเลย
ไป เดินตามแม่ไปลงไปเลยเขาทำรถซิ่งเสร็จแล้วพัดลมเพิ่มไปอีกอันมีสวิตช์อีกอันหนึ่ง
อ่ะไปเลยไป
ไอ้บ้าหัวกระจุยเลยอ่ะ
อืมไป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 ดูที่ที่ขนมเลยนะ
ไป
เอาไปไปแล้วเหรอ
เข้าบ้านเดี๋ยวมาใหม่
ดูว่าดูที่ต้นไม้เราไม่ตัว
บาย
อยู่ไปสิ
ถือก่อนเดี๋ยวเก็บรถสิ
อ๋อ